รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับรายการอุ่นใจใกล้หมอมาพบกับท่านผู้ชมเช่นเคยที่ช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี นะครับบ่ายโมงสี่สิบนาทีก็มาพบกันตรงนี้ แล้วก็จะได้ติดตามเนื้อหาสาระที่น่ารู้น่าสนใจได้ประโยชน์เหมือนอย่างกรณีของ ผู้ป่วยหญิงท่านหนึ่งนะครับวัยเจ็ดสิบเอ็ดปี มีปวดหลังปวดขาแต่ว่ารักษาผิดที่ครับ ก็ไปทำอย่าง เช่นกายภาพบ้างฝังเข็มบ้างสองปีกว่าจึงได้มาตรวจที่โรงพยาบาลธนบุรีแล้วก็พบว่าปัญหาอยู่ที่ตรงไหน ผลสุดท้ายก็คือได้รับการรักษาโดยใช้เทคโนโลยีก้าวหน้า ทางการแพทย์ จะเป็นอะไรติดตามจากอุ่นใจใกล้หมอวันนี้ได้เลยครับ
เมื่อก่อนเราชอบปวดหลังแล้วก็ปวดขาแล้วเวลาเราเดินเนี่ยเราจะรู้สึกแบบขาเราอะเสียวแป๊บอะไรเงี้ยบางทีขามันจะอ่อนนี่ดูแล้วเราก็ไปหาหมอตามต่างจังหวัดแกบอกว่า เราเป็นกระดูกทับเส้น แล้วแกก็เอาเราเข้าคอร์สกายภาพบำบัด แล้วผลปรากฏว่าไม่ดีขึ้น แล้วนี้พอดีแถวที่บ้านเขามีหมอฝังเข็ม เราก็ไปฝังเข็มทุกทุกวันที่ว่าหมอแกนัดแกนัด ผลปรากฏว่าเราฝังเข็มได้สองปีกว่ามันก็ยังไม่ดีขึ้นเลยทำให้เราเหมือนก็เรียกว่าหมดความอดทนพอดี มีญาติพี่น้องทางแฟนอาการเหมือนก็คล้ายๆกับเราแหละแกก็สารพัดหาหมอเหมือนกันพอดีแกมีญาติของแกเคยมาทำญาติแกเลยก็แนะนำให้มาทำที่นี่ แล้วลูกพี่ลูกน้องกับทาง แฟนเนี่ยเขาก็มาทำที่นี่แล้ว เราดูแล้วอาการของเขาอะ แย่กว่าเรามากๆเลยอะแต่พอเขามาทำที่นี่เหมือนก็เรียกว่าคนละคนเลยอะเปลี่ยนกันไปคนละคน แล้ว เลยแกก็แนะนำให้เราว่ามาที่นี่แล้ววันนั้นเราก็มาหาหมอที่นี่ แล้วแกก็บอกเราว่าเราเป็นข้อเสื่อมแล้วแกก็ถามเราว่าจะทำไหมนี่เราก็เลยบอกว่าหมอ ขอกลับไปบ้านทำใจก่อนได้ไหมเพราะว่า จากที่เราเคยตรวจเคยหามาเนี่ย แกบอกว่าเราเป็นกระดูกทับเส้นแกไม่ได้บอกว่าเราเป็นข้อไอ้ข้อสะโพกอะไรเสื่อมใช่ไหมนี่เราเลยบอกขอกลับไปทำใจก่อนหมอแกก็นัดให้เรามาตรวจเช็คร่างกายว่าร่างกายเราเนี่ย จะทำผ่าตัดได้ไหมอะไรได้ไหมแล้วผลปรากฏว่าเขาว่าทำได้แล้วเขาก็นัดให้เรามาผ่าตัดหลังจากที่ผ่าตัดคุณหมอแกก็บอกว่าการเดินอะไรเนี่ยพยายาม อย่าก้าวที่สูงแล้วก็แกก็สอนไอ้กายภาพให้เรา แล้วแกก็บอกกับเราว่าให้เราพยายามใช้ไอ้ที่ว่า walker อะไรก่อนอย่างที่หมอเคยบอกว่าบริหารได้ดีก็ช่วยบริหารไปด้วยในตัวเพื่อให้กล้ามเนื้อขาเนี่ยจะได้มีแรงมีกำลังอะไรเนี่ย
ถือเป็นโชคดีจึงได้รับการผ่าตัดรักษาเดี๋ยวในเบรกที่สองนะครับ คุณหมอเจ้าของไข้ก็จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับในเรื่องของเทคโนโลยีก้าวหน้าทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลธนบุรีนำมาใช้บำบัดรักษาผู้ป่วยท่านนี้พักสักครู่เดียวครับ
โรคภัยสารพัดชนิดมีสิทธิ์สร้างปัญหาโดยไม่แจ้งล่วงหน้าแค่ช้าหรือเร็ว ติดตามอ่านนิตยสารอุ่นใจใกล้หมอเป็นประจำจะรู้เท่าทันที่มาและสาเหตุมีเบื้องลึกรายละเอียดให้ซาบซึ้งถึงกระบวนการการแพทย์ครบครันทั้งในแง่ป้องกันสกัดกั้นตรวจวินิจฉัยไปสุดทางด้วยผลสำเร็จของการรักษากับเทคโนโลยีก้าวหน้าที่นำมาใช้ เพิ่มคุณค่าน่าอ่านด้วยผลงานจากคอลัมนิสต์ชื่อคุ้นหูอุ่นใจใกล้หมอไม่มีวางจำหน่ายสมัครได้ง่ายๆตามรายละเอียดนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code เพื่อติดต่อกันได้ทันที
ท่านกำลังติดตามอุ่นใจใกล้หมอที่ช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี นะครับเราพบกันวันจันทร์ถึงวันพุธบ่ายโมงสี่สิบนาทีตรงนี้แล้วก็อย่างวันนี้นะครับกรณีของคุณป้าสมพรที่ไปรักษาผิดวิธีหลังจากที่มีปวดหลังปวดขาแล้วก็เสียวแป๊บๆลงไปที่ขาด้วยเนี่ยนะครับก็นั่นก็เป็นเรื่องที่เออมีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นได้เหมือนกันแต่ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรทำไมถึงเป็นอย่างนั้นรักษาผิดก็เดี๋ยวมาติดตามข้อมูลจากศาสตราจารย์นายแพทย์อาศิษฐ์อุณนันท์นะครับซึ่งเป็นแพทย์ที่ปรึกษาโรงพยาบาลธนบุรีและท่านก็เป็นศัลยแพทย์ด้านกระดูกและข้อนะครับชำนาญการด้านกระดูกและข้อแล้วก็เป็นชำนาญการในเรื่องของการผ่าตัดข้อสะโพกเทียมข้อเข่าเทียมด้วยครับ
คนไข้ที่มีอาการปวดหลังจากกระดูกข้อสันหลังเสื่อมนะครับจะมีอาการคล้ายๆกับคนไข้ที่มีอาการปวดข้อสะโพกเสื่อมนะครับเพราะว่าคนไข้กลุ่มหนึ่งที่มีการปวดบริเวณกระดูกสันหลังเสื่อมนี้จะมีอาการปวดร้าวมาที่บริเวณกระดูกข้อสะโพกนะครับโดยทั่วไปผู้สูงอายุอาจจะมีอาการกระดูกข้อสันหลังเสื่อมด้วยนะครับแต่ว่า เหมือนกันทุกๆข้อเลยครับการที่เรามีข้อเสื่อมไม่ได้แปลว่าเราจะต้องมีอาการเสมอไปนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยอาการของข้อเสื่อมเนี่ยอาจจะเป็นเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็คนไข้อาจจะรู้สึกว่า อาจจะเป็นนิดๆหน่อยๆอาจจะมีฝืดๆตึงๆแล้วก็ไม่ได้มาหาแพทย์นะครับแต่ในบางครั้งถ้าเกิดข้อเสื่อมที่เป็นรุนแรงนะครับก็จะมีผลต่อการเดินแล้วก็จะมีผลต่อการปวดทำให้เดินไม่มั่นคงเดินแล้วก็กระเพกถ้าถึงจุดนั้นเมื่อไหร่เนี่ยก็อาจจะมีผลทำให้ คนไข้เดินเสียการทรงตัวเสียไปแล้วก็ ควรจะต้องมาพบแพทย์นะครับโดยปัจจุบันปัญหาในของเรื่องของการผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกเทียมนะฮะก็จะมีภาวะแทรกซ้อนซึ่งเกิดจากภาวะการผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกเทียมเองเลยเนี่ยนะครับอันที่หนึ่งที่พบที่เรากลัวกันเยอะๆนะครับคือเรื่องของข้อสะโพกหลุดนะฮะหรือว่าเคลื่อนหลุดออกไปหลังจากการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเทียมแล้วเนี่ยนะครับเรื่องที่สองเนี่ยการที่เราจะได้ขายาวเท่ากันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยการผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกเทียมในฝีมือของศัลยแพทย์ที่เชี่ยวชาญนะครับเราก็จะถือว่าการใช้เทคโนโลยีต่างๆนะครับก็จะมาช่วยทำให้ดีมากขึ้นได้นะครับการผ่าตัดโดยการใช้คอมพิวเตอร์หรือว่าการใช้หุ่นยนต์มาช่วยเนี่ยจริงๆอาจจะใหม่สำหรับทางประเทศไทยจริงๆแล้วมีการพัฒนานะครับใช้ในต่างประเทศมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับโดยเทคนิคคร่าวๆเนี่ยก็คือก่อนที่จะทำการผ่าตัดใช่ไหมครับเราก็จะต้องสแกนกระดูกด้วยการทำ ซี ที ที่บริเวณกระดูกเชิงกรานซะก่อนนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการดูซิว่าเราจะวางตำแหน่งของข้อเทียมที่เหมาะสมที่สุดนะครับแล้วก็โดยที่ศัลยแพทย์เนี่ยแหละครับเป็นคนวางตำแหน่งวางร่วมกันในคอมพิวเตอร์ให้เห็นเราก็จะดูว่าข้อเทียมถ้าเราวางตำแหน่งออกไปแล้วเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งไหนก็จะให้เป็นศัลยแพทย์นี่แหละเป็นคนพิจารณาว่าตำแหน่งอย่างนี้เนี่ยน่าจะเหมาะสมที่สุดแล้วก็ช่วยในการเลือกขนาดของข้อเทียมได้ว่าการวางตำแหน่งไหนขนาดเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมที่สุดและเกิดปัญหาน้อยที่สุดโดยทั่วไปเนี่ยเราจะอนุญาตให้คนไข้ลุกยืนเดินได้ทันทีหลังผ่าตัดโดยเร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับแต่เพื่อนของคุณป้าเนี่ยผ่าตัดตอนกลางคืนเราก็เลยให้คุณป้าลุกวันรุ่งขึ้นครับการพักฟื้นหลังผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกเทียมนะครับหรือว่าการผ่าตัดหลังเปลี่ยน ข้อเข่าเทียมเองจริงการกายภาพบำบัดเนี่ยเราก็จะทำการสอนนะครับเราก็นักกายภาพเราจะสอนเขาเรียกว่า home exercise การออกกำลังกายที่บ้านไปดูว่าเราควรจะทำอะไรมากน้อยแค่ไหนซึ่งจริงแล้วในระยะเริ่มต้นโดยเฉพาะยิ่งในช่วงสองสัปดาห์แรกหรือว่าในช่วงหกสัปดาห์แรกเนี่ยการบริหารไม่ได้เน้นอะไรที่มากมายหรือไม่จำเป็นต้องอาศัยเครื่องมือก็ได้ครับก็เราสามารถใช้อุปกรณ์ที่เรามีอยู่ในในบ้านในชีวิตประจำวันเนี่ยสามารถเป็นตัวอุปกรณ์ในการช่วยออกกำลังกายได้ครับ
มีเทคโนโลยีก้าวหน้าทางการแพทย์เนี่ยคือหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัด มา ดูแลแก้ไขในส่วนนั้นไม่ให้เกิดความคลาดเคลื่อนภาวะแทรกซ้อนแบบนั้นขึ้นมานะครับนี่ก็เป็นผลดีที่คนไข้ได้รับผู้ป่วยได้รับจากการที่ต้องมาป่วยด้วยในปัญหา ข้อสะโพกเนี่ยเสื่อมระยะท้ายๆแล้วก็ยัง จะต้องไปพะวงหรือกังวลกับปัญหาที่จะเกิดขึ้นหลังผ่าตัดอีกด้วยแต่พอมีเทคโนโลยีก้าวหน้าทางการแพทย์เข้ามาเสริมอย่างเช่นหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดแล้วเนี่ย ข้อบกพร่องหรือภาวะแทรกซ้อนเหล่านี้มันก็ ถูกจำกัดแล้ว ก็เป็นข้อดีที่โรงพยาบาลธนบุรีนำมาให้บริการ กับผู้ป่วยของเราครับ ขอบคุณที่ติดตามอุ่นใจใกล้หมอ แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับที่กำลังเจอปัญหาเหมือนอย่างคุณป้าสมพรคนไข้ของเราในวันนี้ซึ่งตอนนี้ก็หายป่วยสบายแล้วหายปวดแล้วนะครับก็พบกับอุ่นใจใกล้หมอได้ในวันต่อไปวันนี้เวลาหมดแล้วต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ